ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องที่รวมเรื่องราวยานยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล่าสุดและรีวิวรถที่น่าจับตามองจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรถรุ่นใหม่ที่เราจะมารีวิวกันทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Haval Jolion Hybrid 2026 รถ SUV Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย GWM ที่มาแรงมากในปีนี้กับดีไซน์ที่ล้ำสมัยฟังก์ชันจัดเต็มและราคาที่คุ้มค่าในระดับที่คุณต้องหันกลับมามองอีกรอบ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Haval Jolion Hybrid 2026 กันก่อนตัวรถมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายโครเมียมแบบใหม่ ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวและเฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ DRL ที่เพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีความโค้งมน รับกับเส้นสายตัวถังที่ไหลลื่นตลอดแนวด้านข้างของตัวรถ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่นนี้ให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียม ส่วนด้านหลังของรถก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้าย LED แบบเส้นยาวที่เชื่อมต่อสองฝั่ง พร้อมกันชนหลังที่เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถโดยรวม เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความหรูหราและทันสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงดีทั้งหุ้มหนังหน้าจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้ว และหน้าจอกลางอินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ครบครัน เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์อย่างดี ปรับไฟฟ้าด้านคนขับพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสบายให้กับทุกที่นั่งในการเดินทาง ในส่วนของขุมพลัง Haval Jolion Hybrid 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรพ่วงระบบไฮบริดที่ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 190 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ DSG ที่พัฒนาโดย GWM ซึ่งให้การตอบสนองที่รวดเร็วและนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด ระบบไฮบริดของ Jolion 2026 ยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ทั้ง EV โหมดสำหรับการขับด้วยพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวในระยะสั้น Hybrid Mode ที่ผสานพลังของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า และ Sport Mode สำหรับการขับขี่แบบเร้าใจในเมืองหรือทางไกล และแน่นอนว่าด้านความปลอดภัย GWM ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Jolion Hybrid 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 360 องศา ระบบช่วยออกจากช่องจอดและกล้องรอบคันความละเอียดสูง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Jolion Hybrid รุ่นนี้คือการจัดเการพลังงานที่ชาญฉลาด ทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเพียงประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถในกลุ่ม SUV ขนาดกลางแบบนี้ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ไม่แพ้คู่แข่ง ด้วยความจุประมาณ 430 ลิตร ที่สามารถพับเบาะหลังแบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานได้ตามต้องการ เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน แม้จะเป็นรถไฮบริดแต่ Haval Jolion 2026 ก็ไม่ละเลยเรื่องความสนุกในการขับขี่ การตอบสนองของคันเร่ง และพวงมาลัยค่อนข้างแม่นยำ ช่วงล่างถูกปรับเซตมาให้เหมาะกับสภาพถนนเมืองไทย วิ่งได้ทั้งในเมืองและทางด่วนอย่างมั่นใจ นอกจากสมรรถนะและฟังก์ชันที่ครบถ้วน จุดแข็งอีกอย่างของรถรุ่นนี้คือการตั้งราคาที่จับต้องได้ โดยในประเทศไทยคาดว่าราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ 899,000 บาทถึง 999,000 บาทแล้วแต่รุ่นย่อยซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่ได้รับ และการรับประกันแบตเตอรี่ระบบไฮบริดที่นานถึง 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตร สรุปแล้ว Haval Jolion Hybrid 2026 คือรถ SUV Hybrid ที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะกับผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัวที่มีสไตล์ ทันสมัยประหยัดพลังงาน และรองรับการใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ หากคุณกำลังตัดสินใจเลือกรถไฮบริดสักคันในปีนี้ อย่าลืมแวะชม Haval Jolion Hybrid 2026 ที่โชว์รูม GWM ใกล้บ้านคุณหรือทดลองขับเพื่อสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าคุณภาพระดับพรีเมียมไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MotorMotive ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่สุดพิเศษในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ